พันนี่จะเป็นกองทัพได้อย่างไรเล็กนิดเดียวนะครับหน่วยนทปพรอนะครับรองผู้บัญชาการคือพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับเสนาธิการก็คือพระเจ้าลูกเธอนะฮะเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หน่วยงานเหล่านี้นะครับไม่ได้ทำเรื่องส่วนพระองค์ทำเรื่องของรัฐทำเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินโดยตรงเป็นกิจของพระราชาเลยครับและเป็นกิจของพระราชาที่ต้องทำเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเดินต่อไปได้จะออกด้วยกฎหมายอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่จำเป็นต้องมี สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์จากคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องที่ผมท้าดีเบตไปหลายรอบแล้วนะครับกับนักการเมืองบางพรรคนะครับ เขาก็ใส่ร้ายป้ายสีด้อยค่าสถาบันนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับหน่วยราชการในพระองค์งบประมาณของหน่วยราชการในพระองค์และก็งบที่เกี่ยวกับสถาบันนะครับวันนี้ผมอยากจะมาคุยว่าเขาใส่ร้ายหน่วยราชการในพระองค์ยังไงบ้างนะครับดูรูปแรกนะครับอันนี้ผมเอาสัญลักษณ์ของหน่วยราชการในพระองค์มาให้ดูนะครับสัญลักษณ์ของหน่วยราชการในพระองค์ก็เป็นพระมหา มงกุฎนะครับก็มงกุฎเนี่ยคือภายใต้รัศมีนะครับก็มีพระเกี้ยวยอดอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีรัศมีแฉกนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็ผูกแพรแถบนะครับ ภายใต้พระมหามงกุฎเนี่ยนะครับมีตราอุณาโลมนะครับตราอุณาโลมเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรีแล้วก็มีเลข10ไทยนะครับอยู่ใต้ตราอุณาโลมนะครับก็คือหมายถึงว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ใช้สีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันจันทร์อันเป็นวันพระบรมราชสมภพของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ซึ่งทรงมีวันเกิดวันเดียวกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9คือวันจันทร์นะฮะเป็นสีเหลืองทั้งคู่นะครับ คราวนี้การเริ่มต้นใส่ร้ายป้ายสีช่วงนี้นะครับมาจากเริ่มต้นนี่อาจจะมาจากทางไอลอนะฮะไอลอบอกว่าส่วนราชการในพระองค์เนี่ยเป็นหน่วยงานพิเศษที่ตรวจสอบไม่ได้ทำลายระบอบประชาธิปไตย เสร็จแล้วก็วาดรูปเป็นคาริเคเจอร์การ์ตูนล้อเลียน เป็นมงกุฎนะฮะแบบฝรั่งนะฮะคงไปลอกเลียนเรื่องปฏิวัติฝรั่งเศสมาหรือยังไงผมก็ไม่ทราบนะฮะแล้วก็เป็นมงกุฎที่มีประตูและมีทหารเฝ้าแล้วคนเข้าไปไม่ได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับหน่วยงานที่ตรวจสอบไม่ได้ทำลายระบอบประชาธิปไตยเนี่ยบอกว่ามาจากคสช.เพราะว่ารัฐธรรมนูญ 60 พูดถึงหน่วยราชการในพระองค์กับคำว่าราชการในพระองค์นะฮะพระเจ้าแผ่นดินนะครับต้องทรงงานได้นะครับพระเจ้าแผ่นดินต้องมีทั้งการบริหารราชการแผ่นดินที่เรียกว่า government affair แล้วก็ต้องมีราชการส่วนพระองค์ที่เรียกว่า royal affair นะครับ ถ้าพระเจ้าแผ่นดินทรงงานอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ ถูกจำกัดพระราชอำนาจต่างๆเนี่ยจนกลายเป็นเพียงสัญลักษณ์ก็จะทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับประชาชนถูกทำลายไปการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือว่าผมชอบใช้คำว่าราชาธิปไตยที่มีรัฐธรรมนูญ constitutional monarchy เนี่ยนะครับไม่ได้จำเป็นว่าพระเจ้าแผ่นดินจะไม่มีพระราชอำนาจนะครับพระเจ้าแผ่นดินยังมีอำนาจและบางครั้งมีพระราชอำนาจพิเศษที่เราเรียกว่า royal prerogative ด้วยนะครับถ้าเป็นเรื่องส่วนพระองค์ไม่รู้ว่าจะเข้าไปตรวจสอบ เรื่องอะไรนะฮะแต่ถ้าทรงงานที่เป็น ราชการส่วนพระองค์นะหรือราชการแผ่นดินเนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้เป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับ การที่เขียนอย่างนี้ราวกับจะเขียนกฎบัตรแมกนาคาตาสมัยการปฏิวัติในอังกฤษที่ล้มล้างพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษไม่ให้ทรงมีอำนาจอย่าลืมนะครับว่ากฎบัตรแมกนาคาตานี่ไม่ใช่กระทั่งรัฐธรรมนูญนะฮะเขียนแค่ลดทอนอำนาจพระเจ้าแผ่นดินว่าไม่ให้ทรงห้ามไม่ให้ทรงทำอะไรแต่ถ้าไม่ได้อะไรที่ไม่ได้ห้ามก็ทรงทำได้เพราะที่มาบอกว่าส่วนราชการในพระองค์เนี่ยมาจากรัฐธรรมนูญ 60 มาตรา 15 วรรค 2 ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับบอกว่าการแต่งตั้งและการให้ข้าราชการในพระองค์พ้นจากตำแหน่งให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยนะการจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยที่บัญญัติไว้ในพระราชกฤษฎีกาหน่วยราชการในพระองค์เนี่ยนะครับไม่ได้ทำเฉพาะราชการในพระองค์ที่เรียกว่า Royal Affair แต่ว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นราชการแผ่นดินหรือ Government Affair ที่เป็น State Function หรือฟังก์ชันของรัฐด้วยนะฮะการเป็นพระราชาเนี่ยนะครับก็คือ ต้องทรงทำราชการนะครับก็เลยทำให้มีการออกกฎหมายพระราชบัญญัติจัดระเบียบบริหารราชการในพระองค์ 2560 นะฮะกับพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ปี 2560 เหมือนกันแต่หน่วยงานเหล่านี้นะครับไม่ได้ทำเรื่องส่วนพระองค์ทำเรื่องของรัฐทำเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินโดยตรงเป็นกิจของพระราชาเลยครับและเป็นกิจของพระราชาที่ต้องทำเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเดินต่อไปได้จะออกด้วยกฎหมายอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่จำเป็นต้องมีก็มีข้อแย้งบอกว่าในพรบเนี่ยเขียนบอกว่าส่วนราชการในพระองค์เป็นส่วนราชการตามกฎหมายนะแต่ไม่เป็นส่วนราชการนะฮะตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารราชการแผ่นดินนะก็คือไม่ได้ไปขึ้นกับการบริหารราชการแผ่นดินแต่ทำหน้าที่ในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินนะแล้วก็ไม่เป็นหน่วยงานของรัฐตามกฎหมายอื่นใดนะแต่เป็นหน่วยราชการ ราชการเท่ากับงานของพระราชานะครับข้าราชการก็คือคนทำงานของพระราชาเวลาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยต้องทรงกรอกอาชีพของทั้งสองพระองค์ลงในแบบฟอร์มนะครับทรงกรอกว่าเป็นทรงมีอาชีพทำราชการทำราชการก็คือทำงานของพระราชาครับ แล้วยังทรงกรอกว่านามสกุลอะไรก็เป็นมหาจักรีบรมราชวงศ์ครับทั้งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงกรอกนามสกุลว่ามหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับเรื่องนี้นะครับไม่ได้เป็นหน่วยงานของรัฐแต่เป็นหน่วยราชการขึ้นตรงกับพระมหากษัตริย์เพราะทำหน้าที่ทำงานถวายพระเจ้าแผ่นดินก็ไม่ได้เรื่องแปลกอะไรก็เป็นราชกิจนะครับซึ่งแยกออกมาคนที่มาวิจารณ์อย่างนี้เหมือนกับอยากมาก้าวก่ายพระราชกิจเป็นเรื่องสมควรหรือไม่นะครับก็ต้องคิดดูนะครับ ถามว่ารับงบประมาณแผ่นดินผิดอะไรไหมก็ทำราชการแผ่นดิน กฎหมายทุกฉบับการแต่งตั้งบุคคลระดับ10ขึ้นไปทุกคนก็ผ่านการโปรดเกล้าทั้งสิ้นนะฎีกาที่ประชาชนนะมาทูลเกล้าถวายขอพระราชทานความช่วยเหลือขอพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ขอพระราชทานความเป็นธรรมก็ต้องทรงพิจารณาหน่วยงานราชการเหล่านี้ทำหน้าที่สารพัดอย่างนะฮะเป็นการบริหารราชการแผ่นดินทั้งสิ้นผมก็ไม่เข้าใจว่าก็ทำงานเพื่อแผ่นดินทำไมจะรับงบประมาณแผ่นดินไม่ได้แล้วงบประมาณแผ่นดินที่รับก็เป็นงบเฉพาะเงินเดือนค่าจ้างเป็นหลักใน 8,700 ล้านของหน่วยราชการในพระองค์เนี่ยเป็นเงินเดือนไป 8,000 ล้านครับอีก700 ล้านเนี่ยเป็นอย่างอื่นพวกค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคค่าโทรศัพท์นิดหน่อยนะครับอันเนี้ยเขาก็ไปอ้างอิงว่าเดิมมันมีพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมแล้วก็ใช้มาตลอดตั้งแต่ปี 2484 นะฮะเดิมเป็นสำนักพระราชวังกับสำนักราชเลขาคุณต้องย้อนกลับไปดูประวัติก่อนนะครับว่าสำนักพระราชวังกับสำนักราชเลขาธิการเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเคยมีภารกิจมากมายเพียงไหนนะถ้าคนที่วิจารณ์อย่างนี้นะครับแสดงว่าไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์มาก่อนเลยนะครับกระทรวงวังเนี่ยนะครับหรือวังเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่จตุสดมตั้งแต่สมัยต้นกรุงศรีอยุธยานะฮะ แล้วก็มาขึ้นกับสมุหนายกในสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะแล้วก็เคยแยกออกมาเป็นกระทรวงวังด้วยซ้ำแล้วมีกระทรวงมรุธาธรด้วยเดี๋ยวไปดูประวัติศาสตร์กันนะครับซึ่งเป็นส่วนราชการในพระองค์ครับไม่ใช่ส่วนราชการทั่วไปแล้วก็ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐแล้วก็เกิดการวิจารณ์บอกว่าหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์เนี่ยนะครับเป็นกองทัพของพระเจ้าแผ่นดินซึ่งถ้าไปเทียบกับขนาดกองทัพแล้วเนี่ยนะครับนทปพรอเนี่ยมีกำลังพลอยู่ประมาณ 8,000 กองทัพไทยมีคนอยู่ประจำการ 300,000 กำลังพลสำรองอีก 200,000 เกือบ 500,000 เนี่ย 8,000 นี่จะเป็นกองทัพได้อย่างไรเล็กนิดเดียวนะครับหน่วยนทปพรอนะครับรองผู้บัญชาการคือพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับเสนาธิการก็คือพระเจ้าลูกเธอนะฮะเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับผังนี้ก็ไม่ถูกอีกกลายเป็นว่านทปพรอเนี่ยอยู่สูงกว่าสำนักงานองคมนตรีแล้วก็อยู่เหนือกว่าสำนักพระราชวังซึ่งจริงๆเนี่ย3หน่วยงานนี้เท่ากันแล้วรวมกันเป็นหน่วยราชการในพระองค์ผมว่าไอลอวาดลูกไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับอันนี้ก็วิจารณ์อีกบอกว่าส่วนราชการในพระองค์ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐแต่โอนข้าราชการก็เป็นหน่วยราชการไงฮะเป็นส่วนราชการในพระองค์โอนจากส่วนราชการก็ไม่แปลกไงคุณจะตีความอะไรล่ะแล้วก็มีการใส่ร้ายบอกว่าปี 2564 พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ 115 คน ในหน่วยราชการในพระองค์นะครับ 14,500 คน เป็นพลเรือน 6,000 ทหารตำรวจ 8,500 ในปี 64 นะครับพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ 115 115 หาร 8,500 คูณ 100 ยังไม่ถึง 10% เลย 1% กว่าๆถามว่ามีการเลื่อนยศเยอะหรือเปล่าครับ ทั้งปีนะครับพระราชทานยศทหารตำรวจนะครับ115 คนจาก 8,500 คน ถ้า 1% คือ 85 115 เนี่ยก็เกินมาอีก 30 คน ประมาณ 1% นิดๆ 1.5% ผมเลยไม่เข้าใจว่าเขาเอามาแต่ตัวตั้งเขาไม่ได้เอาตัวหารเหรอ กองทัพบกเนี่ยได้รับพระราชทานยศนายพลเยอะกว่านี้ต้องเยอะต้องแยะ คุณเอาอะไรมาพูด จริงๆเนี่ย 14,500 คนนี่ยังไม่ได้รวมพนักงานททนหรือเงินท้ายที่นั่งที่ทรงจ่ายเงินเดือนเองทรงจ้างเองนะครับไม่ได้ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินอีกนะครับ แล้วก็มีการวิจารณ์โดยไอลอบอกว่าหน่วยราชการในพระองค์เนี่ยไม่ใช่หน่วยงานของรัฐจึงตัดขาดจากการตรวจสอบ ซึ่งก็เป็นข้อที่เป็นเท็จนะครับ เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเป็นผู้รักษาเงินงบประมาณของหน่วยราชการในพระองค์ทั้งหมดหน่วยราชการในพระองค์เนี่ยไม่ได้ถือเงินเองเลย ใช้เท่าไหร่หน่วยราชการในพระองค์ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานองคมนตรี หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์หรือสำนักพระราชวังใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องตั้งเบิก ตั้งฎีกาไปเบิกยังกรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลางก็จะมีบัญชีแยกเฉพาะเป็นบัญชีหน่วยราชการในพระองค์มีบัญชีเล็กๆย่อยไปหมดแยกกองไว้อย่างชัดเจนนะครับสตง.ลงตรวจกรมบัญชีกลางก็จะตรวจบัญชีหน่วยราชการในพระองค์ทั้งหมดด้วยเช่นกัน ทุกอย่างมีใบเสร็จรับเงินตามระเบียบของทางราชการต้องออกใบกำกับภาษีนะมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของแต่ละหน่วยงานนะครับตรวจสอบได้ทั้งสิ้นนะครับผมเห็นท่านผู้ใหญ่ในสำนักพระราชวังเวลาท่านออกไปทำข้างนอกท่านยังต้องมีใบเล็กๆติดเหมือนนามบัตรในกระเป๋าพอท่านจะซื้ออะไรเข้ามาใช้ในราชการท่านก็จะต้องเอาเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ยให้ร้านค้าไปออกใบกำกับภาษีให้ถูกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีครับที่ผมพูดนี่ท่านผู้ใหญ่ระดับ10เลยนะท่านยังต้องพกอย่างนี้ไว้ตลอดเวลาเพื่อต้องมีหลักฐานนะครับแล้วก็มีหน่วยราชการคือสตง.ลงตรวจที่กรมบัญชีกลางเพราะฉะนั้นจะบอกว่า ไม่ได้ตรวจก็ไม่ได้เพราะเงินทั้งหมดรักษาไว้ที่กรมบัญชีกลางใบเสร็จทุกใบของหน่วยราชการในพระองค์อยู่ที่กรมบัญชีกลางครับตกลงตรวจสอบไม่ได้ยังไงครับอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ชื่อไอลอครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ถูกหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งใส่ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับหน่วยราชการในพระองค์อันประกอบด้วยสำนักพระราชวังสำนักงานองคมนตรีและหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์นะครับวันนี้จบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับในตอนถัดไปนะครับจะมาเล่าถึงประวัติของหน่วยราชการในพระองค์เหล่านี้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะฮะเราเข้าใจประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเข้าใจว่ามีวิวัฒนาการอย่างไรมีบริบทมีแรงกดดันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับพบกันอีกครั้งในตอนถัดไปครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ